สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักสุขุสุขคนนะครับผมพบพ้อกับบ่าวนอนนา ชาแนล นะครับเนาะ มื้อนี้กะ เอ่อเป็นมื้อที่สิบห้ามื้ออื่นเลขออก <laughs> มื้อนี้ก็มีโปรกาแฟเนาะโปรกาแฟกะ เต็มเหยียดอยู่พี่น้องออเดอร์แบบหลายเลยพี่น้องกาแฟเนาะครับโปรกาแฟฮอดวันที่สิบหกมั้งครับผมโปรนี้ฮอดวันที่สิบหกเนาะครับสองแถมหนึ่ง กะ ผู้ใดที่เป็นคอกาแฟคอโกโก้กะ ช่วงนี้เป็นช่วงนาทีทองครับพี่น้องจัดมาเลยครับผมกะทักเข้าไปใน ไลน์ แอดของแบรนด์นาริตะเนาะครับเนาะกะสำหรับมื้อนี้กะ บ่ได้เข้ามาออฟฟิศ เออบ่ได้ถ่ายออฟฟิศไปบ่ได้ถ่ายออฟฟิศก็สิโดนเติบเนาะพี่น้องเนาะก็เดี๋ยวสิอัปเดตนะครับอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่าอ่าบริเวณบ้านไปฮอดไสแล้วแล้วก็โดยรอบเป็นจั่งใดเพราะว่ารู้สึกว่าพายุเข้าสองมื้อแล้วพี่น้องพายุเข้าสองมื้อแล้ว ก็ ฝนตกวันนี้ก็ยังครึ้มมาอยู่พี่น้องเดี๋ยวจั่งใดก็ พี่น้องที่คิดฮอดคิดถึงกับบรรยากาศแล้วก็การถ่ายของบ่าวนอนนาเนาะครับเนาะก็ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะสำหรับการเข้ามารับชมแล้วก็ มาอ่าพิมพ์คอมเมนต์นำกันเนาะครับเนาะก็จั่งใดก็เดี๋ยวถ้าติดตามครับผมว่าสิมีหยังให้เราเบิ่งแหน่มีหยังให้ อ่าพี่น้อง เอฟ ซี ได้อัปเดตกันแหน่เนาะครับไปไปกับบ่าวนอนนาเลยครับ สำหรับ การก่อสร้างนะครับการก่อสร้างอันนี้ก็ ไม้มาแล้วแล้วก็ อืม อันนี้ครับพี่น้อง เพิ่นได้มาวัดหลุมวัดลายวัดอันนี้แล้วก็ เนี่ยครับพี่น้องเป็นการตีบล็อกตีหยังแล้วเนาะครับเนาะก็นี่ครับ เพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้าง เสาก็มาแล้วพี่น้อง เสาก็มาแล้วนะครับเนาะก็ สิการฝังเสาฝังหยังก็อันนี้แหละครับผม อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่าฮอดไสแล้วก็เริ่มสร้างแล้วครับผมพี่น้องก็สิ รถอันนี้ก็มาแล้วครับรถเอ่อ รถ ยกเนาะครับเนาะรถเครนก็มาแล้ว ก็ หลัง บู้แบบใหญ่พี่น้องอลังการงานสร้างพี่น้อง คักคักคฤหาสน์เพิ่น <laughs> นี่แหละครับพี่น้องก็ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งด้านหลังอีกรอบนึงนะครับเนาะ ก็รู้สึกว่ากรงหิวก็อยู่ <laughs> บ่รู้ว่าสิได้ย้ายบ่ครับอาจสิได้ย้ายเนาะครับเนาะกรงหิวอาจสิได้ย้าย โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งด้านหลังรอบๆออฟฟิศกันว่าเป็นจั่งใดก็นี่นะพี่น้องสภาพ อันนี้ก็เวที ฝน มาผาฝนมาทำ สภาพโดยรอบก็ฝนครับ ฝน แหล่ครึ้มแต่ว่าดอกไม้งามงามพี่น้อง เพราะเป็นดอกก็งามงามพี่น้องถือฝนงามบ่ นี่พี่น้อง เป็นดอกเหลืองอุ้ยหุยงามงามพี่น้อง เป็นดอกเต็มละ โอ้มีฮอตต่อ ก็น้ำสาน้ำปลาก็ โอเค บรรยากาศ หัวอาหารค่อยเบิดแล้วพี่น้องสิได้ไปซื้อหัวอาหารใหม่ ก็นี่ครับบรรยากาศเนาะ น้ำก็ขึ้นหลายเติบอยู่ นี่เนาะ อันนี้ก็บรรยากาศรอบๆออฟฟิศเนาะพายุเข้า พายุเข้า อากาศรอบออฟฟิศของก็ ก็เก็บนี่นี่แหละพี่น้อง ดนตอกดนตรีกัน เครื่องของเครื่องใช้เขาก็ เก็บไว้นี่แหละพี่น้อง เก็บไว้นี่เขาก็เริ่มมันนี่แล้วพี่น้องเขา ก็เริ่ม เป็นห่วงเขา เขาเริ่มแตกกอแตก ห่วงแล้วนะพี่น้อง ห่วงเขาแล้ว พายุเขาเนาะพี่น้องโอ้สภาพ บรรยากาศสวยงามครับพี่น้องสวยงาม สวยงามดอกไม้ก็กำลังงาม รถเอก็มุดเข้าป่าแล้วใหญ่หลายต้นก็เลยเดี๋ยวสิได้มาตัดแต่งกิ่งอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าก็ เดี๋ยวให้มันเป็นดอกกันยังจะมาตัดแต่งกิ่งมันเนาะพี่น้อง รถ รถซาเล้งคู่ใจบ่าวนอนนา รถ รถซาเล้งผู้ใดสนใจก็ติดต่อเด้อครับ บ้านซับหวายใต้ครับผม ช่างสมชายนะครับผมไปอยากได้ซาเล้งอยู่ปากช่อง ติดต่อเพิ่นได้ครับพี่น้อง ดอกไม้กำลังแตกออกโอ้งามครับพี่น้อง บรรยากาศสวยงามขนาดบรรยากาศออฟฟิศเรา เป็นดอกงาม อันนี้แห้งคักพี่น้องอ๋อ <coughs> อ๋อดอกงามขนาด ดอกเข่าดอกอันนี้พี่น้องอ๋อ เหลืองอารามพี่น้องอ๋อ เป็นเขาก็เป็นห่วงเป็นอันนี้พี่น้อง เขาเฮ็ดเป็นแห้งเลยพี่น้องแบบงามแบบดี คุณรถ รถยกรถเครนก็อยู่หันแหล้วครับผมเตรียมเตรียมตัวก่อสร้างแล้ว บรรยากาศโดยรอบๆเนาะครับเนาะ ไปจั่งใดก็ นะครับพี่น้อง รอบออฟฟิศเฮาพายุเข้าก็ มี ความเสียหายจักหน่อยแต่ก็บ่มีปัญหาครับ ออเดอร์สต็อกเฮาเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็เบิดแล้วครับ ตังแพ็กวนไปครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็สั่งได้เด้อครับผม แบรนด์นาริตะกาแฟนาริตะ เฮ็ดงานไปพี่น้องอันนี้เราก็เดินทาง มาฮอดโรงพยาบาลแล้วเนาะครับอันนี้ก็ เอ่อ เข้ายาเข้าเอ้ยบ่แม่น เอ่อ ฉายแสง ฉายแสง กะจันทร์ฮอดศุกร์ล่ะพี่น้อง กับวันเสาร์อาทิตย์ก็กลับบ้านเนาะวันเสาร์อาทิตย์ก็กลับบ้านก็ ก็เพราะว่าเพิ่นหยุด หยุดทุกเสาร์อาทิตย์เนาะพี่น้องก็จั่งใดก็ อันนี้ก็เลยมารับเพิ่นนะครับมารับเพิ่น แล้วก็เดี๋ยว เราก็จั่งสิกลับไป แพ็คของต่อเนาะครับพี่น้องเนาะ ลูกสาวเพิ่นคิดฮอดบักคักแล้วพี่น้อง จั่งใดก็ขอบคุญขอบคุณพี่น้องอีกครั้งหนึ่งครับผมที่เข้ามาติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเนาะครับเนาะ ก็สิสู้ต่อไปแล้วก็ เอ่อ จั่งใดล่ะ ขอบคุณครับขอบคุณที่ก็ ก็ <laughs> จักสิเว้าจั่งใดอีกแล้วนะ <laughs> จั่งใดก็อย่าลืมฝากติดตามช่องบ่าวนอนนา ชาแนล แล้วก็น้องพลอยแม่เพชรเนาะครับเนาะ แล้วก็ขอบคุณที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะครับผมจั่งใดก็ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงร่ำรวยเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ